ฮาดีอะชอบ
อย่าโกหกเราไม่ชอบคนโกหก แล้วแต่ เดี๋ยวเจอ ไป
ไปพี่เคนมาเรื่องตลกสักเรื่องดิ
ฮะ
มาเล่าเรื่องตลกสักเรื่องดิ
โอ้ยทำไมหนูเล่าไม่ขำเลยวะพี่
มันปูยาวไป
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งก่อนจบเผื่อจะไม่แป๊ก
ฟังของพี่ผมก่อนไหม
ขอมากก่อน ของผมสั้นๆเอง
เฮ้ยของรุ่นพี่เขาดิ
ให้พี่เคน
ของผมสั้นๆเอง
ไปนอนเลยวะ
เอาเราเลยส่งให้แล้วนี่
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้บ้า
ผม เล็กด้วย
เรื่องคืน
วันก่อนครับ ขอบใจ
อ่า
วันก่อน
แม่
วันก่อน
ครับ
วันก่อน
เร็วๆ
แม่ บอกว่าจะทำกับข้าวให้
โอ้โห
ไม่ธรรมดาใช่ไหมแม่บอกจะทำกับข้าวให้ผมนั่งเล่นเกมอยู่แม่บอกให้ตามมาผมว่า
ครับ
แล้วแต่
อ๋อเดี๋ยวตามไปอีก5 นาทีตามไป
แล้วแต่
พอเราเล่นเกมเสร็จ
แล้วแต่
โอเค พอเราเล่นเกมเสร็จปุ๊บก็ตามเข้าไปในครัวเลย
ขวัญ
โอ้โหแม่ทำไมเหงื่อซกอย่างเงี้ยเนี่ย
ขวัญ
แม่ทำมันเนี่ย เอาไว้พอตามเข้าไปในครัวเนี่ย
มุกเอาใหม่
โอ้โห แม่นี่เหงื่อโซกเลยถามแม่ว่าแม่ทำอะไร
ทำไมอ่ะ
แม่บอกอบปลา อบปลาไอเราก็งงเฮ้ยอบปลาทำไมเหงื่อโซกนี้
อืม
แม่บอกเลยอบปลากั้งน้ำตาอบ
โอ้มากัน เฮ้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 ว่าแล้วคน
อ่ะ มุกคุณแป๊กมากครับ
มุกผมไม่เจ๋งเลยพี่เป็นมะเร็งที่ต่อมฮาครับ
จำได้
ดิฉัน
อะไรนะอะไรนะ
ไม่บอกรอบเดียวพอ
อะไรนะ
มุกผมไม่เก่งหรือเป็นมะเร็งที่ต่อม
ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
มุกผมไม่เจ๋งเลยพี่เป็นมะเร็งที่ต่อมฮา
อ่ะ
เอาไว้คือถ้าเกิดคนไม่ฮาจริงๆ
ฟังหนู อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้
ดีมากดีมาก
ปวดท้องมากตอนนี้
ขอบคุณเจนไปขอโทษได้ไหม
ถ้าหนู ถ้าไม่ฮา
ค่ะเครียดเลย
หนูจะไปนอน
แล้วแต่
ถ้าหนูฮา หนูก็นอน
กินอีกดีป่ะวะ
อ้าว
มีคุณครูอยู่คนหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ